You are listening to MAHAWEE STORY. Happiness is here and now. วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมาชวนคุยเรื่อง เราได้เรียนรู้อะไรจากความเจ็บปวดในเวลาที่เรานั่งสมาธิ เมื่อพูดถึงความเจ็บปวดก็คงไม่มีใครอยากจะพบเจอ ยิ่งเวลาที่เราฝึกนั่งสมาธิ เราปฏิบัติธรรมด้วยแล้ว สิ่งที่เราปรารถนามากที่สุดก็คงจะเป็นความสุข ความสงบ และความเยือกเย็นแห่งจิตที่เป็นสมาธิ ดังนั้นเมื่อเกิดความเจ็บปวดเกิดขึ้น ผู้ปฏิบัติธรรมบางท่านก็อาจจะมองว่า ความเจ็บปวดนั้นเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรค คอยกีดขวางทำให้จิตของเราไม่สงบ ทำให้จิตเราไม่สามารถที่จะเข้าถึงสมาธิได้ เมื่อเกิดความเจ็บปวดเกิดขึ้น เราจึงเลือกที่จะเดินหนีจากมัน เช่น เวลาที่เรานั่งสมาธิ พอเรานั่งไปสักพัก มีอาการปวดขาขึ้น เราก็เลยขยับเพื่อที่จะคลายจากความเจ็บปวดนั้นไป หลายคนจึงเลือกที่จะทำวิธีแบบนี้ เพราะคิดว่าเป็นสิ่งที่จะช่วยทำให้เราสบายขึ้น ไม่ต้องนั่งเสียเวลาทรมานร่างกาย และเมื่อหายดีแล้ว พอนั่งไปสักพัก ความเจ็บปวดก็เกิดขึ้นอีก แล้วเราก็ต้องขยับเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนบางครั้งทำให้ผู้ปฏิบัติหลายท่าน คิดว่าตนเองนั้นมีบุญวาสนาน้อย ที่นั่งสมาธิไปแล้ว เจอแต่ความเจ็บความปวด แล้วก็จินตนาการไปกระทั่งว่าตนเองปวดนั่นปวดนี่ก็น่าจะเกิดจากวิบากกรรมเก่าที่อาจจะไปเคยฆ่าสัตว์ เคยไปหักขากบ เคยไปทำนู่นทำนี่ คิดจินตนาการไปต่างๆนานา เมื่อเราคิดเราจินตนาการไปต่างๆนานา จิตก็เกิดความหดหู่ใจ เพราะว่าเราอยู่ในวังวนของอดีต อยู่ในวังวนของความคิด ทำให้เราลืมปัจจุบันขณะไป สติเลยตามไม่ทัน สุดท้ายเราก็ไม่ได้อะไร ได้แต่ความคิด แล้วก็ได้แต่จินตนาการในเวลาที่เรานั่ง จึงไม่เกิดประโยชน์อันใด เมื่อความเจ็บปวดเป็นสิ่งที่เราไม่ปรารถนาไม่ต้องการ และถูกมองว่าเป็นสิ่งที่คอยกีดขวางความสงบ แล้วทำไมพระพุทธองค์ถึงตรัสว่าทุกขเวทนาเป็นบ่อเกิดแห่งสติ โดยพระองค์จัดไว้เป็นอันดับที่2 ก็คือเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน แปลได้ใจความก็คือว่าเป็นที่ตั้งของสติอันเกิดจากการตามดูตามรู้เวทนา ซึ่งคำว่าเวทนาก็แปลง่ายๆก็คือความรู้สึก โดยแบ่งเป็น3อย่างด้วยกัน ก็คือความรู้สึกที่เป็นทุกข์ ความรู้สึกที่เป็นความสุข และความรู้สึกที่เฉยๆ ปานกลาง ไม่ดีไม่ร้าย เมื่อเป็นเช่นนี้ก็แสดงว่าความรู้สึกที่เป็นทุกข์ต่างๆ ก็ต้องมีอะไรดีอย่างแน่นอน ไม่เช่นนั้นพระองค์ก็คงไม่จัดไว้ว่าเป็นฐานหรือบ่อเกิดของสติ วันนี้ก็เลยจะนำบทสรุป เราได้เรียนรู้อะไรจากทุกขเวทนา จากการนั่งสมาธิ จากประสบการณ์ตรงของตัวเองรวมถึงจาก การที่ได้อยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้เมตตาสั่งสอนอบรมมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับบทเรียนข้อที่1ก็คือว่าทุกขเวทนานั้นเป็นธรรมชาติที่มีอยู่ในร่างกายมนุษย์ เป็นที่ทราบกันดีว่าทุกขเวทนา ความเจ็บความปวดเป็นสิ่งที่มีอยู่กับเราตั้งแต่เกิดจนตาย ไม่ว่าจะเป็นใครที่ไหน จะนับถือพระพุทธศาสนาหรือไม่นับถือ จะเป็นเพศไหนวัยไหน ทุกคนล้วนมีประสบการณ์ด้านความเจ็บปวดด้วยกันทั้งสิ้น เรียกได้ว่าความเจ็บปวดนั้นเป็น universal คือเป็นธรรมชาติสากล อาจจะต่างกันเพียงแค่ชื่อเรียก ในแต่ละภาษาเท่านั้น แต่รสชาติแห่งความเจ็บปวดนั้นไม่ต่างกัน เมื่อเราตระหนักถึงสิ่งที่มีอยู่ด้วยกันทุกคนเช่นนี้ ก็จะทำให้เรามองเห็นว่าไม่ใช่เราคนเดียวเท่านั้นที่มีความรู้สึกเจ็บปวดเช่นนี้ คนอื่นก็เช่นเดียวกัน เป็นเพื่อนร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บและร่วมตายด้วยกัน และแม้แต่พระพุทธองค์ พระสงฆ์สาวก พระอรหันตขีณาสพทั้งหลาย ท่านก็ล้วนมีความเจ็บปวดเหมือนกันกับเรา เพียงแต่ว่าท่านเหล่านั้นได้พยายามที่จะเรียนรู้ และทำความเข้าใจธรรมชาติเหล่านี้ จึงทำให้ท่านสามารถที่จะอยู่กับทุกขเวทนาได้ โดยที่ใจของท่านยังสงบนิ่ง นั่นก็แปลว่าเราสามารถที่จะฝึกจิตของเราให้เข้มแข็ง จนสามารถที่จะอยู่กับทุกขเวทนาได้ บทเรียนประการที่2ก็คือว่า เราไม่ควรมองความเจ็บปวดเป็นศัตรู เราควรมองความเจ็บปวดเป็นเพื่อนของเราในการภาวนา เมื่อเรามองว่าความเจ็บปวดนั้นเป็นธรรมชาติที่มีอยู่ทั่วไป ไม่สามารถที่จะหลีกหนีไปได้ แล้วทำไมพระพุทธองค์ถึงยกทุกขเวทนา เป็นฐานหรือที่ตั้งของการเจริญสติ เพราะพระองค์มองว่าเมื่อเราไม่สามารถหลีกหนีได้ เราก็ควรที่จะทำความรู้จักเขา พูดคุยกับเขา เรียนรู้ธรรมชาติของเขา ประหนึ่งว่าเขาคือครูของเรา หรือว่าเป็นเพื่อนของเรา ที่จะช่วยให้เรา ทำความเข้าใจความจริงของเขา หากเมื่อเรามองว่าเขาเป็นศัตรูของความสงบ จิตเราจะพยายามต่อต้าน พยายามที่จะเดินหนีจากเขา ไม่เปิดใจที่จะเรียนรู้ เมื่อเขาเกิดมาทุกครั้ง เราก็เลือกที่จะเดินหนีเข้าไปเรื่อยๆ ทั้งที่เขาอาจจะกำลังมาบอกหรือมาสอนเราอะไรบางอย่าง ให้เราเข้าใจถึงธรรมชาติของเขาก็เป็นได้ เขาคือเพื่อนที่อยู่ในร่างกายของเรา เมื่อเราฝึกจิตให้คุ้นชินกับความเจ็บปวด สมองของเราก็จะชิน แล้วก็เกิดการยอมรับว่า เราหนีเขาไม่พ้น จึงทำให้เราค่อยๆยอมรับ และมองเขาต่างไปจากเดิม เราจะเห็นว่าเคยมีหลายเคสด้วยกันที่ มีผู้ป่วยโรคมะเร็ง ที่ได้รับความเจ็บปวด จากภาวะของโรคมะเร็ง เขาเหล่านั้นได้เรียนรู้ความเจ็บปวด และนำความเจ็บปวดมาเป็นอุปกรณ์ในการฝึกสติ จนกระทั่งมองว่ามะเร็งคือเพื่อนของเขา ความเจ็บปวดคือเพื่อนของเขา ทำให้เขาทำใจและยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้แล้ว ใจก็สบาย แม้กายป่วยแต่ใจไม่ป่วยตาม ประการที่3ก็คือว่าความเจ็บปวดนั้นทำให้เราเกิดสติ ความเจ็บปวดนั้นจัดเป็นฐานแห่งสติข้อที่2 คือเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน เมื่อเราเปิดใจยอมรับและเรียนรู้ความเจ็บปวด โดยการกำหนดรู้ ทุกครั้งที่ความเจ็บปวดเกิดขึ้น ใจเราจะไม่ไปที่อื่น ปัจจุบันขณะของใจเราจะอยู่ที่ความเจ็บปวด เราอาจจะกำหนดปวดหนอ ปวดหนอ สติก็เกิดขึ้นในขณะนั้น จึงเป็นที่มาของคำว่า ฐานหรือที่ตั้งของสติ เมื่อเราฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จะทำให้ใจของเรามีความคุ้นชินกับความเจ็บปวด และมองว่าทุกขเวทนาก็เป็นอุปกรณ์ในการเจริญสติอย่างหนึ่งของเรา เมื่อเรามองว่าเขาคืออุปกรณ์ในการเจริญสติแล้ว เราก็จะไม่เกลียดเขา และจะมองเขาเป็นเหมือนสะพานที่จะช่วยทำให้เราก้าวข้ามไปสู่ความสงบ และความเข้าใจในธรรมชาติของกายและใจของเรา นั่นก็คือความไม่เที่ยง ความทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ และการอยู่นอกเหนือการบังคับบัญชาควบคุม ประการที่4 ความเจ็บปวดนั้นทำให้เราไม่ง่วงนอน ข้อนี้ฟังดูแล้วอาจจะดูแปลกๆไปนิดนึง แต่มันคือความจริง ความจริงที่ว่าปวดทีไรหายง่วงทุกที ตาสว่างทุกที ความเจ็บปวดกับความง่วงนอนอยู่กันคนละฝ่าย หลายคนมองว่าของง่วงแทนได้ไหม ง่วงแล้วหลับไปเลย ไม่ต้องมาทนทรมานอยู่กับความเจ็บปวดนู่นนี่นั่น จริงๆทั้งความง่วงและความเจ็บปวดทั้งสองนั้นก็เป็นอุปกรณ์ของการเจริญสติด้วยกันทั้งคู่ เพียงแต่เมื่อความเจ็บปวดเกิดขึ้น จังหวะดังกล่าวทำให้ความง่วงแทรกเข้ามาไม่ได้ เราจึงใช้โอกาสนี้ในการพิจารณาความเจ็บปวดและทนอยู่ และความทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ของความง่วง ก็ทำให้เราเกิดปัญญารู้เข้าใจธรรมชาติของสิ่งเหล่านี้ ประการที่ 5 ก็คือว่า ความเจ็บปวดนั้นทำให้เรามองเห็นทุกข์ชัดเจนขึ้น แน่นอนว่าทุกขเวทนานั้นชัดเจนและอยู่ใกล้ตัวเรา ก่อนหน้าที่เราจะมาเจริญสติ เราก็มีความเจ็บปวดเช่นเดียวกัน แต่ความรู้ความเข้าใจมันไม่เหมือนกัน ก่อนปฏิบัติเรามองว่าความเจ็บปวดเกิดขึ้น เราก็แค่ขยับ จากนั้นมันก็หาย และเราก็จะรู้สึกโล่ง รู้สึกสบาย แต่พอเรามาปฏิบัติเนี่ย เราจะต้องฝึกกำหนดที่จะเรียนรู้สภาวะของความทุกข์ที่เกิดขึ้น เมื่อเราเรียนรู้ความทุกข์ที่เกิดขึ้น ปัญญาอย่างหนึ่งก็จะเกิดขึ้น ก็คือปัญญาที่เห็นกายใจของตนเองเป็นทุกข์ เป็นปัญญาที่เรียกว่าภาวนามยปัญญา เป็นความรู้ที่เกิดจากการภาวนา ปัญญาตัวนี้จะแตกต่างจากการอ่าน การฟัง การจำ หรือการวิเคราะห์ เป็นปัญญาที่ช่วยให้เราสลัดจากการยึดมั่นถือมั่นว่ากายนี้เป็นของเรา ความเจ็บปวดนี้เป็นของเรา เพราะเราได้อดทน ได้กำหนดรู้ และเข้าใจว่าที่จริงเขาก็เป็นเช่นนี้ของเขา ธรรมชาติของเขาเป็นแบบนี้ ก็จะทำให้เราสบายใจขึ้น คลายความยึดมั่นถือมั่น และก็รู้สึกปล่อยวางมากขึ้น ซึ่งอันนี้ก็จะเกิดขึ้นจากประสบการณ์การปฏิบัติโดยตรงเท่านั้น ประการที่ 6 ก็คือว่าความเจ็บปวดทำให้คนที่ชอบคิดมาก ชอบวิจารณ์นู่นวิจารณ์นี่ อยู่กับความจริงในเวลานั่งสมาธิ แน่นอนว่าหลายคนที่เริ่มสนใจเข้ามาปฏิบัติธรรม บางท่านอ่านเขียนฟังธรรมมาเยอะมาก เวลามาเจริญสติบางครั้งด้วยความที่เป็นคนที่ชอบคิดวิเคราะห์ จึงทำให้เวลานั่งไปวนเวียนอยู่กับความคิดของตนเอง คิดว่าอันนั้นเป็นอันนี้ อันนี้เป็นอันนั้นเปรียบเทียบสิ่งนั้นสิ่งนี้ ซึ่งก็เป็นธรรมชาติของคนที่ชอบคิดและวิเคราะห์ เราเรียกสิ่งนี้ว่าปัญญาที่มาจากการวิเคราะห์ที่มากจนเกินไป ในการภาวนานั้น ปัญญาที่แท้จริงจะต้องมาจากสิ่งที่ปรากฏในปัจจุบันขณะเฉพาะหน้าเท่านั้น ไม่ได้มาจากความคิด ความจินตนาการหรือวิเคราะห์เอาเอง สิ่งนั้นเป็นเพียงมายาของจิต ทุกอารมณ์ ทุกความคิดที่เกิดขึ้น นั่นคือของจริงที่เราจะต้องกำหนดรู้ ดังนั้นเมื่อความเจ็บปวดเกิดขึ้น จะทำให้เราหายจากความคิด จิตที่จะไปรับรู้ถึงความเจ็บปวด ในขณะนั้นความคิดมันหายไปหมดแล้ว ดังนั้นเมื่อความปวดเกิดขึ้น จะทำให้เราหายจากความคิด จิตจะไปรับรู้ที่ความเจ็บปวดแทน ขณะนั้นความคิดหายไปหมดแล้ว ของจริงก็คือความเจ็บปวด และเราก็ใช้โอกาสนี้ในการเรียนรู้ความเจ็บปวด กำหนดปวดหนอปวดหนอ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะช่วยให้เราเลิกคิดมากขึ้น หลายคนโดยเฉพาะคนที่เรียนมาเยอะปัญญาเยอะ จึงมาเจอยาดีก็คือความเจ็บปวด ที่ช่วยให้เราอยู่กับความจริงในปัจจุบันมากขึ้น ไม่ล่องลอยไปตามความคิดหรือจินตนาการของตนเอง และประการสุดท้ายข้อที่ 7 ก็คือว่า ความเจ็บปวดนั้นช่วยให้เราซ้อมก่อนป่วยแล้วก็ก่อนตาย การเจริญสติและการได้พบกับความเจ็บปวดอยู่เป็นประจำในขณะที่นั่งสมาธิ เหมือนเราได้ทำแบบฝึกหัดที่พระพุทธเจ้ามอบหมายไว้ แน่นอนว่าที่เราฝึกนั้นก็เพื่อที่จะเตรียมตัว เตรียมใจเผื่อไว้กับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคต โดยเฉพาะเมื่อเราต้องอยู่ในสภาวะที่จะต้องพบเจอกับความเจ็บปวดที่ไม่รู้เลยว่าจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อใด หลายคนไม่สามารถที่จะยอมรับกับความเจ็บปวดจากโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นได้ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่พูดถึงการฝึกสมาธิที่มีผลต่อความอดทน ต่อความเจ็บปวด โดยนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งได้เอาคนสองกลุ่มด้วยกันก็คือคนที่ฝึกสติอยู่เป็นประจำ กับกลุ่มคนที่ไม่เคยฝึกสติมาก่อนเลยนำมาทดลองด้วยการปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าสู่ร่างกายในปริมาณที่เท่ากัน ผลการทดลองปรากฏว่าคนที่ฝึกสติประจำสามารถที่จะอดทนอยู่กับความเจ็บปวดได้ดีกว่าคนที่ไม่เคยฝึกสติ จิตใจของเขาจะมีความสงบ มีความนิ่ง และสามารถอดทนอยู่กับความเจ็บปวดได้นานได้ดีกว่า ดังนั้นการฝึกสติจะช่วยให้เราเตรียมตัวก่อนตาย ซึ่งดูแล้วเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวเรามาก แต่จริงๆแล้วมันอยู่ในตัวเรานี้เอง และพร้อมที่จะปรากฏตัวได้ตลอดเวลา และทั้งหมดก็คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากความเจ็บปวดเวลาที่เรานั่งสมาธิ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง MAHAWEE STORY PODCAST พบกันใหม่ EP หน้า ธรรมสวัสดี